หนูชื่อเจสสิก้าค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะซนที่สุดในกลุ่มค่ะ นี่ค่ะเจสสิก้าค่ะ ส่วนตัวนี้ เจ้าหมู ไม่ใช่ เจ้าอั่งเปา อั่งเปานอนหลับ เฮ้ย อั่งเปา ดูจมูกดิ เออดุย อ้าวตื่นแล้วเหรอ อั่งเปา แมงวันตอมอั่งเปาแล้ว ตากพัดลมกันนะคะ ดูค่ะ ไม่ได้ตากให้คนนะคะ พัดลมมีไว้ให้ให้เจ้าแสบค่ะ นู่นค่ะ เดินป่วนอยู่ หนูชื่อโอเลี้ยงค่ะ แอบอยู่ค่ะ แอบ ดีอะตุยอะตุยตื่นแล้วค่ะ เอาหันค่ะ หันค่ะ เอาหันค่ะ หันค่ะ หมุนค่ะ เอาไปแล้วค่ะ ส่วนไอ้สองตัวนี้ไม่หลับไม่นอน ดูดอย่างเดียวค่ะ ตัวดำนี่ชื่อเจ้าโกปี้ <laughs> ส่วนอันนี้ชื่อชาไข่มุก เจ้าชานม นี่ค่ะ เจ้าชานม ดูดค่ะ ดูดอย่างเดียวค่ะ หัวทิ่มไปแล้วค่ะหนึ่ง ส่วนตัวนี้ชื่อเจ้าเจอรี่ หน้าตาเหมือนเจอรี่มาก นี่ค่ะ ท่านอนนะ เจ้าเจอรี่ นี่ค่ะ นอนสบายมาก อืม ท่านอนนี่น่ากลัว เหมือนหมูหันเลย นอนหน้าหน้าหยิกมาก อ้าว แกมานอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เจ้าโอเลี้ยง อืม แอบเหรอ ดูท่านอนแต่ละตัว นี่ นี่ นอนเหมือนจิ้งจกเลยแก